กินขายนี่นะคะคือ เฮ็ดอิหยังอยู่พวก เฮ็ดเวียกกันอยู่ เป็นห่วงหลายๆกินกันกินข้าวกันเยอะๆเด้อ เพื่อนๆใน ติ๊กต็อก แต่แปลกนะกิน ข้าวกรอบนี้แกะยาก เพิ่งกลับบ้านมาใหม่ๆเลย เลยไม่หายเหนื่อยเลย ไปธุระมา เหนื่อยขายตัวก็ขา ตัวนี้เดี๋ยวบอกอ้างว่าของแพง
เออ
วิ บอกความจริงว่า เนี่ยบอกความจริงว่า
ซดน้ำซุปไป
อืม
อืมเก็บไว้ก่อน
มันมีแห้งอร่อย
เก็บไว้ก่อน
อืม
พูดน้ำตกเอราวัณ แหมดีกูกินอยู่ที่โรงพยาบาลน่ะกินไอติมไปสองเม็ด
อีติ้วอีติ้ว
ก่อนที่จะกินขนมจีนน่ะ
อืม
แต่เอาไม่อยู่เว้ยพังออกมาของเก่า
ก็มันไม่ถึงเวลาแม่
ของเก่าไง
อืม
ยังไม่ได้ถ่ายตามตอนเช้า
อืม
ออกมาพอดีเลยกูตรงกูขึ้นไปแม่ ห้องน้ำว่างพอดี จัดซะเต็มเลย
อืม
โอ้อย่าทำขายหน้าแม่นะ <laughs> อย่าคิดแรงนะ กูนุ่งตัวนี้ไปชั้นหนึ่งและอีกชั้นหนึ่ง
อืม
ขายาวปกติ ตัวนั้นนะแห้งง่ายเดี๋ยวอีกตัวดอกดอกลายเสือสีฟ้า เนี่ย คือมันให้น้ำมันนิดเดียวอีห่า มันต้องกินร้อนๆที่นั่นเลยอะไรอย่างนั้นนะ
เลยเลยชอบกินบะหมี่
ที่เขากินน้ำตกกันก็คือต้องกินที่นั่น
นาโตะโทเดะ ป๊าด เผ็ดตายสะ
กินได้แต่